เอาล่ะฟังโก้เพื่อน love ไวฮูมาเจ้าแบบ ดึงโดนแน่นอนจังหวะนี้จอดนี้แบบสวยจัด ไม่เห็นอะไรทั้งนั้น
คุณอาจิบานะทำไมถึงเอาแต่ดูล่ะครับ คุณกับผมไม่ใช่พวกเดียวกันหรอกเหรอ
กูจะช่วยยังไงวะเนี่ยเข้าไปก็แบบตายลูกเดียว เออจะว่าไปทำไมเลดไอมันหนัวจังเลยวะเนี่ยพุ่งเข้าไปไม่โดนชิบหายแล้วไม่มี skill แต่ว่าฟังโก้ฟิกจับเก็บแองนี่แบบไหวชิวหยุดเพื่อนเราหนีดีกว่านะชิบหายแล้วมันไม่หยุดแล้วกูควรทำยังไงวะเนี่ยกู warp แม่งเลยกูไม่อยู่นะอยู่ไปกูก็ตุย ปาดโดนกูอีกชิบหายแล้วกูหนีด้วยความเร็วกูไม่อยู่นะ เอาล่ะคุณสคาโมโตะมุมนี้แบบสวย ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นเดี๋ยวว่ามึงคิดว่ามึงจะรอด พูดกันไปแบบทีเผลอชุกซิกแสงสองสิงหมังฟง ภาษาเทพก็ไม่พากูรอดไม่ต้องใส่ใจว่าไอ้พูดอะไรไอ้ก็ไม่เข้าใจ <laughs> เอาตุยได้ไง ตอนนี้ไอ้รู้สึกว่าอีโก้อีสุไอ้มันได้ตื่นขึ้นนี่เวลาลำดับแบบต่อเนื่อง จังหวะนี้ไม่ตาย เอาเหมือนว่าฟังโก้ทีมไอจะแบบโดนลุมกินโต๊ะจีนจังหวะนี้ก็เป็นปวกถ่วงเวลาไว้อสังหาริมทรัพย์ของมันต้องเป็นของพวกเรา ตีต่อเนื่องฟาดฟาดแล้วก็แบบ วับนิดนึง ตีเออชนะแบบทีเผลอมาไอ้หนูอ๋อเป็นดาวที่แบบว่าโคตรภาคภูมิใจได้มาสองดาวแบบตึงๆโคตรปวก <laughs> กดสิบโลแบบตึงๆจัดไป เอ้ยดีดีแบบดีเลิศดีมาก มีสอง skin แบบทีเผลอเอาเรื่องแม่ดวงกาชาของไอ้นี่มันโคตรดีโคตรโหดโคตรอลังการ